สวัสดีครับ วันนี้ Thaiware รีวิวกลับมาพบกันอีกครั้ง รอบนี้เราได้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Flash Plus 2 มารีวิวให้ชมกัน จะน่าสนใจขนาดไหนมาชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ทางด้านตัวเครื่อง Flash Plus 2 ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 6.0 มาพร้อมกับหน้าจอ Full HD ขนาด 5.5 นิ้ว ขับเคลื่อนด้วย CPU Octa-Core Helio P10 จาก MediaTek การ์ดจอ Mali T860 แรมในตัวมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกัน คือแบบ 2 GB และ 3 GB ตัวเครื่องเป็นโลหะให้สัมผัสที่หรูหราและสวยงาม คราวนี้ลองมาดูตัวกล้องกันบ้าง กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.0 ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision รุ่น OV13853 รองรับระบบโฟกัสแบบ PDAF ที่โฟกัสไวเพียง 0.3 วินาที มุมกว้าง 76.5 องศา พร้อมไฟ LED แบบ Real Tone สามารถถ่ายวิดีโอแบบ 1080p ในอัตราส่วน 60 เฟรมต่อวินาที ส่วนทางด้านกล้องหน้ามีความละเอียด 5 ล้านพิกเซล f2.2 พร้อมไฟ LED ถ่ายได้กว้าง 84 องศา V-Gesture Recognition เรามาลองดูภาพถ่ายตัวอย่างจากกล้องของ Flash Plus 2 สักหน่อยดีกว่าครับ และสำหรับคนที่ชอบการฟังเพลง Flash Plus 2 ใช้ชิปถอดรหัสเสียงรุ่น AKM 4375 พร้อมแอมป์ NXP 9890 ในตัว ทำให้สัญญาณเสียงที่ได้คมชัดสมบูรณ์แบบ และลำโพงก็มีเสียงที่ดีมากทีเดียวเลยครับ นอกจากนี้ยังมีแอป DJ ในตัว ให้เราเป็น DJ ได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วย
ก็ได้แค่แผ่นเดียวสิครับ แต่ถ้าลองทำแบบนี้
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของ Flash Plus 2 ก็คือมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วย นอกจากจะใช้ในการปลดล็อกเครื่องแล้ว ยังสามารถใช้เป็น shortcut ในการเข้าใช้งานแอปได้อีกด้วย โดยเราสามารถตั้งค่าแต่ละนิ้วมือ ในการเปิดแอปที่ต้องการได้ทันที และสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมก็ไม่ต้องห่วง ต่อให้เป็นเกม 3 มิติโหดๆ ก็เล่นได้อย่างลื่นไหลไม่มีคำว่ากระตุก
ไวท์ซิตี้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าสเปคดีขนาดนี้ แต่ราคาเครื่องไม่ถึง 6,000 บาทด้วยซ้ำ สำหรับใครที่กำลังมองหาของดีราคาถูกอยู่แล้วก็ Flash Plus 2 ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว ครั้งหน้า Thaiware จะมารีวิวอะไรให้ได้ชมกันอีก ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารแล้วล่ะก็ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ